จะเป็นยังไงถ้าสารคดีมาในรูปแบบของมิวสิคัล Ruthless Times สารคดีบน VIPA เลือกที่จะใช้เสียงเพลงมาเล่าเรื่องจริงจัง อย่างสวัสดิการผู้สูงอายุในฟินแลนด์ และภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่ชักจะเยอะเกินไปแล้ว เราจะไปดูเหตุการณ์เมื่อฟินแลนด์ตัดสินใจเปลี่ยนหน่วยงานที่ดูแลผู้สูงอายุจากรัฐเป็นเอกชน แต่ความเปลี่ยนแปลงนี้ดันไม่ได้กระทบกับแค่ผู้สูงอายุเท่านั้นนะสิ ดันกระทบไปถึงชุมชน และบุคลากรทางการแพทย์ แล้วมันก็ค่อยวนกลับมาที่ผู้สูงอายุอีกที แม้ตัวสารคดีจะพูดถึงปัญหาในประเทศฟินแลนด์ แต่ก็บอกเลยว่า relate กับบ้านเราสุดๆ เพราะปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเจอเหมือนกันตอนนี้ ก็คือเรื่องของสังคมผู้สูงอายุที่กำลังขยายตัวค่ะ และเมื่อสังคมผู้สูงอายุขยายตัว แต่งบประมาณกลับติดตัวแดง พยาบาลถูกใช้งานหนักเหมือนเป็นหุ่นยนต์ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้หุ่นยนต์มาดูแลผู้สูงอายุจริงๆซะเลย แต่เจ้าหุ่นเหล็กเนี่ยคือคำตอบของการดูแลผู้สูงอายุจริง ๆ หรือเปล่า
วันนี้คุณใช้เวลาเล่นกับซาร่าได้นะคะ
กับเจ้านี่น่ะเหรอ
ใช่
ไม่เอาเด็ดขาด
<chuckles>
เสียงเพลงได้เข้ามาทำให้เรามีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ในสารคดีไปอีกหนึ่งระดับ ที่สำคัญคือเนื้อเพลงและคำบอกเล่าต่างๆ สร้างขึ้นมาโดยอิงจากจดหมายจริงๆ ที่บุคลากรทางการแพทย์ส่งเข้ามาด้วยค่ะ พวกเขาไม่สามารถออกมาพูดหน้ากล้องได้ เพราะกลัวจะตกงาน บทเพลงเลยกลายมาเป็นช่องทางในการบอกความในใจ เสียงประสานที่ทั้งไพเราะ สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ และมีความหมายลึกซึ้งจนเข้าไปทำงานกับใจคนนี้ทำให้ Ruthless Time มีชื่อเข้าชิงรางวัล HAPA Nordic Film Composer Award สาขาประพันธ์เพลงยอดเยี่ยมด้วยล่ะค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ยิ่งพอลองนึกดูว่า วันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องกลายเป็นผู้สูงอายุแบบนี้เหมือนกัน เราจะอยากให้ใครมาดูแลเรากันนะ ก็ยิ่งพบว่าสารคดีเรื่องนี้ไม่ได้ไกลตัวเราเลยค่ะ
แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าชีวิต
อืม เป็นคำเรียกย่อๆนะคะ
ฉันไม่ชอบ การที่ต้องแก่ตัวลงเลย
อืม
สารคดี Ruthless Times Song of Cares ดูได้แล้ววันนี้ที่ www.vipa.me และ VIPA Application